สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะและตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับไอแลนด์ทัทิชานะคะกับเทคนิคในการ Day Trade ค่ะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยไอจะมาช่วยทุกคนนะคะแก้พอร์ตแดงซึ่งเป็นวิธีที่ไอแลนด์เองเนี่ยใช้นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าการที่เราจะลงทุนในหุ้นนะคะมันไม่มีหรอกค่ะที่เราจะได้กำไรตลอดเวลานะคะต่อให้คุณเนี่ยจะเป็นกูรูเป็นโบรกเกอร์หรือว่าเก่งมาจากไหนก็แล้วแต่นะคะทุกคนก็ล้วนผ่านจุดที่มีพอร์ตแดงกันมาแล้วทั้งนั้นค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคนที่ไม่เคยพอร์ตแดงนั่นคืออะไรนั่นคือคนที่ไม่เคยซื้อหุ้นไม่เคยลงทุนต่างหากนะคะและเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าวิธีในการที่เราจะแก้พอร์ตแดงเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับวิธีแรกนะคะที่ไอใช้ในการแก้พอร์ตแดงก็คือการ cut loss ค่ะสำหรับวิธีนี้เนี่ยเราจะใช้เมื่อหุ้นตัวนั้นมีพื้นฐานที่เปลี่ยนแนวโน้มของกราฟนะคะเริ่มที่จะเป็นเทรนขาลงไอก็จะทำการขายออกมาค่ะเพื่อที่จะนำเงินของเราเนี่ยไปต่อทุนไปซื้อหุ้นตัวอื่นนะคะหรือว่าอาจจะมีการนำไปเทรดในหุ้นที่เป็น DW หรือว่า Derivative Warrant นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะแก้พอร์ตได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ และวิธีที่2นะคะก็จะเป็นการแก้พอร์ตแดงด้วยการ Short Against Port ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการขายหุ้นออกมาบางส่วนค่ะเพื่อที่เราจะนำเงินนะคะในส่วนที่เราขายเนี่ยไปซื้อหุ้นตัวเดิมแต่เป็นราคาที่ถูกลงก็จะทำให้เราเนี่ยมีจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการลดความเสียหายของพอร์ตด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยลดลงไปด้วยค่ะสำหรับวิธีนี้นะคะก็ขอแนะนำว่าให้ใช้ในกรณีที่หุ้นตัวนั้นดูแล้วมีอนาคตดูแล้วนะคะน่าจะไปต่อได้รวมไปถึงไปดูพวก ROE ของหุ้นตัวนี้หรือว่าดูเทรนด์นะคะสำหรับสายเทคนิคอลเนี่ยเราจะดูว่าหุ้นตัวนี้เป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงถ้าเป็นขาลงก็อย่าใช้วิธีนี้เลยค่ะข้ามไปเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเทคนิคที่ไอแลนด์ใช้เองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องพูดถึงข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะในช่วงปีแรกๆที่ไอเข้ามาเล่นในตลาดหุ้นนะคะไอก็มีนิสัยที่เสียมากคือพอเห็นว่าหุ้นตัวที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยราคามันลงใช่ไหมเราก็คิดว่ามันถูกแล้วแหละแต่ไม่เคยที่จะย้อนกลับไปดูเลยว่ากราฟเสียทรงไหมนะคะงบการเงินบริษัทเขาดีหรือเปล่านะคะก็เข้าไปอยู่นั่นอ่ะคือพอลงปุ๊บเอาเงินเข้าอีกไม่รู้อะว่าลงเท่าไหร่แต่เห็นแล้วว่ามันลงอะเห็นว่ามันแดงก็เอาเงินเข้าไปใส่อีกคิดว่าถัวไปเรื่อยๆคิดว่าเฮ้ยเนี่ยเราคือการซื้อ buy on dip นะคะแต่ว่าจริงๆเนี่ยยิ่งซื้อค่ะแทนที่จะเป็น buy on dip กลายเป็น buy on deep deep ลงไปเรื่อยๆมันลงไปอีกนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะหุ้นบางตัวเนี่ยเขาขึ้นมาอาจจะด้วยการปั่นหุ้นหรือเปล่านะคะด้วยกระแสด้วยข่าวดีแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพื้นฐานบริษัทของเขาดีไหม เราก็จะต้องเข้าไปดูนะคะ ROE ของเขาในกลุ่มของบริษัทประเภทเดียวกัน มันดีไหมนะคะ อันนี้ไอ้จะเข้าไปเช็คเลยนะ ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้นะ แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าเราก็มีนิสัยเสียตรงนั้นติดอยู่สำหรับเพื่อนๆที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูซิว่าในพอร์ตของตัวเองมีหุ้นที่พื้นฐานดีสักกี่ตัว และไอ้ตัวที่เราซื้ออยู่นะคะ งบการเงินของเขาดีไหมลองดูนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกราฟ ไปดูซิว่ามันเสียทรงหรือยังหลุดแนวรับหรือยังนะคะ ถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็ควรที่จะคัดออก หรือถ้ามองว่าโอเคงบการเงินบริษัทนี้ดี แต่ราคาเนี่ยมันดันร่วงลงมานะคะ ก็สามารถที่จะถือรอได้ใส่ไม้ใหญ่เข้าไปได้นะคะ อะไรแบบเนี้ยคือเพื่อนๆต้องไปวางแผน Money Management ของตัวเองนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเราสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากัน แล้วก็ต้องพูดเลยนะคะว่าการที่เราเล่นหุ้นแล้วพอร์ตแดงมันเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าคุณจะเป็นโบรกเกอร์เป็นกูรูมาจากไหนนะคะ ทุกคนล้วนที่จะแบบเคยพอร์ตแดง บางคนเนี่ยเคยพอร์ตแตกมาก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องผ่านประสบการณ์แบบนั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะไปทำการบ้านกันด้วยนะคะ การเล่นหุ้นเนี่ยเราจะต้องศึกษาให้รอบด้านนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาซื้อก็ไปซื้อตาม ได้ยินข่าวมาว่าวงในนะวงในของเราอ่ะคือไอคนที่บอกว่าวงในเนี่ยเขาในแค่ไหนอ่ะเขาลึกแค่ไหนเราอ่ะอยู่ใกล้แค่ไหนนะคะเขาบอกว่าเขาอยู่วงในแล้วเราอ่ะได้ยินมาอีกทีนึงก็เท่ากับว่าเราอยู่วงนอกแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมกลับไปศึกษากันต่อแล้วก็วางแผนกันให้ดีๆนะคะแล้ววันนี้เนี่ยไอต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกคนเลยที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับไอแลนด์นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะหากมีเทคนิคอะไรดีๆนะคะหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะสำหรับใครที่บอกว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Money Hero แล้วก็ไอแลนด์เองค่ะ
และหากใครที่อยากจะสนับสนุน Money Hero ทุกท่านสามารถที่จะสนับสนุนได้นะคะ ผ่านบัญชี Donate ด้านล่างคลิปนี้ หรือคลิกที่คำว่าสมัครค่ะ คุณก็จะได้รับหุ้นการบ้านทุกอาทิตย์ และก็ยังมีคลิปที่เราเปิดให้ดูเฉพาะสมาชิกเท่านั้นด้วยนะคะ
สุดท้ายนะคะไอขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองไม่ว่าจะเป็น Instagram ทัทิชาจตุรบุญนะคะ และก็ Facebook Fanpage ทัทิชาจตุรบุญพิมพ์เป็นภาษาไทยค่ะสำหรับในแฟนเพจเองนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยนะคะ สอบถามข้อมูลอะไรกันได้นะคะ และก็อย่าลืมนะคะว่าวันนี้เนี่ยหากคุณต้องไปไหนมาไหนเดินทางนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยเนาะแล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะ อย่างไอเองก็ต้องมาประชุมที่ต่างจังหวัดแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะโชว์ทัศนียภาพสวยๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมดูเนาะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านแข็งแรงปลอดภัยค่ะ แล้วก็เทรดหุ้นกันแบบสนุกสนานนะคะ แล้ววันเปิดตลาดค่ะ เราจะมาลุยกันนะคะ เตรียมแผนกันให้ดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ